ปิดเงียบถูกหวยหลายงวด ประหลาดขึ้นเศียรรูปปั้นกลางป่าดอน ชาวบ้านขนลุก จุดธูปเลขตรงกันเป๊ะ วันที่ 15 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากที่บ้านโนนยางหมู่ 5 ตำบลกุดสะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พบจอมปลวกประหลาดคล้ายพญานาคโผล่เหนือเศียรเทวรูปที่ป่าดอนท้ายหมู่บ้าน จึงเดินทางไปตรวจสอบเมื่อไปถึงพบว่าบริเวณป่าดอนมีต้นไม้สูงในพื้นที่ 2 ไร่ และมีกระท่อมของนายบุญเลิศอายุ 63 ปี เจ้าของที่เป็นคนพาไปดู บริเวณต้นโพข้างกระท่อมมีรูปปั้นและจอมปลวก บริเวณเหนือเศียรมีจอมปลวกคล้ายพญานาคเลื้อยไปตามรูปปั้นคล้ายสร้อยสังวาล และที่หมวกเทวรูปมีจอมปลวกคล้ายพญานาค ชาวบ้านเชื่อว่าจะมาให้โชคลาภอย่างแน่นอน ชาวบ้านที่พากันมาดูต่างนำด้วยดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะและถ่ายรูปเพราะไม่เคยเห็น ส่วนนางน็อตอายุ 48 ปี ร่างทรงประจำบ้านก็มาทำพิธีเข้าทรง เมื่อเริ่มจุดเทียนธูปต่อหน้ารูปปั้นก็มีอาการแปลกๆ แบมือขึ้นสองข้างจับที่หัว3ครั้ง บรรยากาศช่วงนั้นในป่าดอนเงียบสนิท ทุกคนต่างรอลุ้นเลขและฟังว่าร่างทรงจะสื่อสารอะไรก่อนร้องบอกว่า ปู่อยู่นี่มา 355 ปี ชื่อว่าปู่อินทรา ไม่ใช่เทวดาแต่เป็นพญานาคน้อย ฝากถึงลูกหลานถ้าอยากมีอยากได้อยากเป็น ขอให้เป็นคนดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม จากนั้นก็ชูมือขึ้นมา4นิ้วกวัดแกว่งไปมา ผู้สื่อข่าวถามว่ารอยปลวกนั้นมาจากไหน ปู่ตอบกลับว่าท่านอยากขึ้นมาเอง จากนี้หากโชคดีได้รับรางวัลร่ำรวยก็ให้เอานางรำสวยๆมารำให้ดูด้วย และอย่าลืมผ้าสรง4ผืน หลังร่างทรงออกจากร่างชาวบ้านได้จุดธูปมงคล2ดอกหน้ารูปปั้นเทวรูปพญานาค ปรากฏว่าทุกคนพากันขนลุก เพราะธูปมงคลที่ได้เป็นตัวเลขเดียวกันเป๊ะคือ 402 และ 302 นายบุญเลิศเล่าว่าเคยเป็นช่างฝีมือถนัดงานศิลปะด้านการปั้นและการแกะสลัก เคยปั้นรูปปั้นแบบต่างๆตามวัด ส่วนรูปปั้นที่เห็นอยู่นั้นก็ปั้นเองกับมือ จากนั้นก็เอามาตั้งไว้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนแรกปลวกยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ มีเพียงปลวกเล็กใต้ต้นโพ ครั้งแรกที่นำรูปปั้นเทวรูปมาตั้งบนจอมปลวก ก็ถูกหวยมาเรื่อยๆ และ2งวดที่ผ่านมาถูกติดต่อกันแต่ไม่เคยบอกใครจนมาบอกวันนี้ ช่วงน้ำท่วมหนักมิดคอปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ได้พายเรือมาดูกระท่อมก็เห็นปลวกขึ้นรูปปั้นเทวรูปในลักษณะที่แปลกตา เอาโทรศัพท์เก็บถ่ายรูป และเอาไปให้ภรรยาดู ภรรยาก็บอกว่าคล้ายพญานาค จากนั้นก็มีชาวบ้านหลั่งไหลเข้ามาชมแทบทุกวัน รูปปั้นเทวรูปผมเคารพบูชามาตลอด วันพระก็จะมาสวดมนต์ต่อหน้ารูปปั้น ส่วนตัวเชื่ออยู่แล้วว่าพญานาคมีจริง เพราะตามความเชื่อของศาสนาพุทธ ก็บอกเล่าต่อๆกันมาหลายพันปี ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นพญานาคสวมเสื้อ หน้าเหลี่ยมร่างใหญ่ประจำ ส่วนเลขเด็ดจากธูปมงคลสองดอกวันนี้ตรงกับเลขที่ซื้อก่อนหน้านี้ เชื่องวดนี้รวยแน่ หากถูกหวยอีกงวดจะปั้นพญานาครอบจอมปลวกตรงนี้เลย ขอบคุณค่ะ